ป๊าดดอกเดียวได้จ้านี่ ดอกเดียว ยุ้มเลยจ้ะ กลุ่มนี้ นี่จ้า ป๊าดกลุ่มนี้จ้ะ ดอกหนึ่ง <laughs> ขออภัยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย เบิ่งเห็ดเหลืองกลุ่มนี้จ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้า มามาเก็บเลย โอ้ย งามคักจ้า สวยงามมากๆ นี่จ้ะ งามปานดอกไม้จ้ะ อุ้ย งามคัก โอ้ย ทุกคนดู เห็ด จ้ะ นี่จ้า นี่จ้า จ้า โอ้ย ปาติโต ดอกเห็ด ปาติโต จ้ะ อืม จ้า ปาติโต โอ้ยมีอีกได้จ้ะมีอีก มีอีกนะคะทุกคนนนไปต่อตรงนู้นจ้ะ นี่ ต่อตรงนี้อีกจ้ะทุกคน นี่จ้าทุกคน เอา ปาดอกเดียวได้จ้านี่ ดอกเดียว ใหญ่มาก นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง อุ้ยนิ่มๆแล้วจ้ะ นี่มาต่อกลุ่มนี้ค่ะทุกคนเพียบเลย เห็ดมันปูอุ้ย มันปูจ้า ดอกใหญ่ นี่ จ้ะ เพียบเลย นี่ โอ้ย เอาข้ามดอกนี้ ดอก นี่ โอ้ยจ้ะ งามหลายงามหลาย จ้ะ โอ้ย จ้ะ งามงาม จ้า นี่คืออยู่อ่ะ ติดริมถนนเลยนะคะทุกคนดูจิ๊บให้ดู นี่ <laughs> นี่พี่หลังกำลัง จัดการกับเห็ดอยู่ <laughs> ยังไม่เสร็จ ทุกคนดูค่ะ มันปูกลุ่มนี้ทุกคนเห็นไหม สีเหลืองเหมือนดอกไม้เอเหมือนใบไม้เลยเนาะ <laughs> มาค่ะเก็บกันเลยค่ะ อืม สวยงาม เดี๋ยวที่เก็บใส่ถุงกระดาษ โอ้ยดูค่ะทุกคนเอ้ย งามโพดงามโพดจ้า เนี่ย นี่จ้ะ สะอาด อุ้ยนี่ไม่เอา ข้ามจ้ะ ข้ามไป จ้ะ มาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บรายย่อยก่อน อุ้ยเดี๋ยว ตรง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 ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยหมุนทีเดียวนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ตาลาย น้ำค่ะจ้ะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวทิพย์จะหมุนกล้องแล้วนะมาเก็บรายย่อยตรงนี้ค่ะนิดหน่อย นี่ นี่อีกจ้ะ นี่ โอ้มาดู ต่อกลุ่มนี้ค่ะทุกคนดู สวยจริงๆ หยุมเลยจ้ะ กลุ่มนี้ นี่จ้า โอ้ย งามโพด งามโพ หยุมเลยจ้า นี่ นี่อีก โอ้ย เก็บ เก็บเห็ดกันแบบ วันนี้จะเอากี่โล นี่คือเก็บริมถนนนะคะทุกคน เข้าป่าไม่ได้ค่ะ นายพรานเขา นายพรานเขาล่าสัตว์นะคะ พวกเราก็เลยได้เก็บกันแค่ อยู่ริมถนน อดค่ะ อดเจอดงเห็ดมันปูเลยทุกคนเอ้ย เสียดาย When I see swam I go. มาต่อกลุ่มนี้ค่ะทุกคน โอ้ย สวยมาก มา เก็บเลย เก็บเลย ป๊าด กลุ่มนี้จ้ะ เอา ไม่ได้มอง มือตัวเองเลย <laughs> มองแต่เห็ด <laughs> ขออภัยหลุดเฟรมไปดอกหนึ่ง <laughs> ขออภัยนะคะ เอา เปาะ จ้ะ นี่ค่ะ หยุม นี่จ้ะ โอ้ย เห็ด ลมหนาวทุกคนเอ้ย ลมหนาวมาแล้ว นี่ เก็บไปก็เสียวไปนะทุกคน เนี่ย เก็บอยู่ใกล้จุดที่เขาล่าสัตว์ค่ะทุกคน ทิพย์ก็กลัวสัตว์จะวิ่งมาทางนี้ <laughs> ทิพย์เคยเจอ เจอเหตุการณ์ เหตุการณ์ สัตว์วิ่งมาเราเก็บอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วสัตว์ สัตว์ป่าเขาก็หนีตายใช่ไหม หนีตายออกมาจากในป่า หนีตายออกมาทิพย์กำลังก้มเก็บเห็ดอย่างเงี้ยทุกคนเอ้ย สัตว์วิ่งมาหาทิพย์ห่างกันแค่ นิดเดียวเอง ทิพย์เงยหน้าขึ้นไปอู้สัตว์ยืนอยู่ต่อหน้าทิพย์เลย ตั้งแต่วันนั้นมาทิพย์ แบบว่ามีความ มันเป็นภาพแบบ แบบ ติดตามมาเลยเนาะ มันก็กลัว นึกถึงทีไรมันก็กลัวทุกที เขาก็หนีตายมาหาเราเราก็ วันนั้นที่วิ่งหนีตายเหมือนกันแหละทุกคนที่กลัวลูกปืน กลัวเขาจะยิงมามา ใส่กวางนะคะแล้วก็โดนลูกหลงอย่างนี้ โอ้ย มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ เขาดีอย่างนะคะที่นี่เขาซ้อมยิงแล้วเขาจะไม่ยิงมั่ว ไม่ยิงกาดเหมือน เมืองไทยทุกคนยิงสัตว์ เขาจะมีจุดชี้เป้าและจุดยิง นู่นอีกทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ย นี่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  นี่ ถ้าเป็นเมืองไทยเนาะน่ากลัวถ้าเขายิงกาดใส่สัตว์เลยวันนั้นทิพย์ตายแล้ว ทิพย์ไม่เหลือแต่ชื่อแล้วค่ะ เพราะสัตว์มันมามาอยู่กับทิพย์ตรงที่ทิพย์เก็บเห็ด อยู่ไม่ห่างกันมากอะ ไม่ถึงสิบเมตรด้วย ประมาณนั้นนะคะ นี่ โอ้ มาโอ้เป็นแถวยาวไปนู่นเลยทุกคน โอ้ยเห็ด นี่ค่ะ โอ้ย นี่ โอ้ย สวย ขาเหลืองๆ เดี๋ยว หมุน I seen where that I I do this. Yeah, I see I see. Yeah, yeah, yeah. มาต่อตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวที่จะหมุนกล้องนะ มาตรงนี้นะ นี่ ชอบ ยุมเอาจ้ะ โอ้ย นิ้วล็อก <laughs> นิ้วล็อกจ้ะ ยุมได้บ่ อู้อยู่ขา มันหนาวจ้ะ อากาศเย็นจ้ะ นี่ เดี๋ยวนะ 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 นี่ เอาตัวนี้ก่อน งาม มีแต่ดอกงามๆ หยุมเอาตรงนี้ ยมเอาทีเดียวเลยจ้ะนี่ ทีเดียวแล้วเลย ไม่ต้องเอาหลายครั้ง ยมเอาเก็บเอาทีเดียว แล้วเลยจ้ะนี่ นี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจ้า ไปต่อจ้านี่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  เดี๋ยวนะ โอ้ยเห็ดเห็นเห็ดไหมทุกคน เดี๋ยว ตรงนี้ดอกใหญ่มาก โอ้ย โอ้ยก้มจนปวดหลังทุกคนเลยเดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวถอยหลังมา เดี๋ยวถอยหลังก่อนค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้อีกดอกเบ้อเร่อเลย ไม่เห็นค่ะเมื่อกี้ ยุ้ม ยุ้มจ้า เป็นรูก็กลัวกลัว มันเป็นรูนะคะตรงนั้น ตรงนี้เหยียบไปแล้วค่ะ มา ตรงนี้จ้า ดอกใหญ่คัก นี่จ้า ยุ้มเอาทีเดียวเลย นี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จ้า เดี๋ยว นี่ เอ้ยทุกคนเห็นไหม นี่ จ้า นี่ มาจ้า ลุยกันต่อกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็เยอะเลยนะคะ Yeah. Yeah. Mela. Titta mycket. โอ้เดี๋ยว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 โอ้ยเห็ดเห็ดเดี๋ยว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  เอาตรงไหนก่อนทุกคน นี่ เพียบเห็ดเอ้ยเห็ดจ้าเห็ด เยอะจังเลย นี่ จิตมิเก้ อู้ เอามุมไหนอ่ะมาเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนค่ะทุกคน อุ้ย เห็ด นี่จ้ะ นี่จ้ะ แถวยาวเลยจ้ะ เก็บให้มันไปเลยจ้ะ หยุมไป หยุมยาวไปเลยจ้ะ หยุมกันยาวไปเลย งานนี้ เอ้ย เหาป่าเหาป่า เหาป่า เหาป่าไอ เข้าหัวเข้าหู ฮะ เนอะ I don't walk อะไรฮะ เนอะ Yeah. โอ้นี่ ทุกคน ปลากลุ่มนี้ค่ะ เพียบ ขายาวๆชอบมากเลยเก็บเห็ดไอ้ขายาวๆมันได้เร็วค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ จ้า นู่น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  โอ้ทุกคน สายตาทิพย์เริ่มแบบ แยกไม่ออกระหว่างดอกไม้กับเห็ดโอ้ย เห็ด เพียบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิพย์ให้ดู นี่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ นี่ โอ้ย โอ้ยนี่ค่ะนี่นี่นี่ เพียบเห็ด เห็ดมีแต่ดอกสวยๆค่ะ แต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่นี่นี่ ตาจิโตเห็นบ่จ้ะเห็นบ่ เห็ด นู่นอีก ปฏิโตปฏิเถ เห็ด <laughs> นี่นี่ขนาดไม่ได้เข้าป่าเข้าดงเห็ดนะทุกคน เก็บอยู่ริมถนนค่ะ เพียบเลยจ้า นี่จะเต็มตะกร้าที่สองแล้วจ้ะ โอ้ย เห็ด นี่จ้ะ อุ้ย ทุกคนเห็นไหม เห็นเห็ดกับทิพย์ไหม <laughs> ระหว่างเห็ดกับใบไม้ มันเหมือนกันมากเลยเนาะ โอ้ย โอ้ยเห็ด นู่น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  เห็ดเขามีเยอะอยู่นะทุกคนแต่ สายตาเราสายตาทิพย์มองไม่ค่อยเห็นเห็ด เนี่ยทุกคนเห็นไหม ใบไม้กับเห็ดมันอยู่ด้วยกันเห็นไหมคะนู่น ทุกคนเห็นไหม <laughs> อู้ เพียบค่ะเห็ดแต่เราต้องมองดีๆเนาะ ต้องแยกแยกแยะให้ออกว่าเห็ดกับ ใบไม้ นี่ค่ะ ทิพย์ก็ตาลายตาลายกับ เห็ดกับใบไม้ นี่จ้ะ เห็ดกับใบไม้มันเหมือนกัน ตาลายไปหมด มันสีเดียวกันค่ะสีน้ำตาลเนาะ มันแยก <laughs> สายตา โอ้ คนดูก็จะมองเห็นไหมคะเนี่ย คนดูก็จะมองเห็นดอกเห็ดไหม ฮะ ตกใจทุกคนเอ้ย เสียงไอ้นั่น เสียงนก เสียงกา กาฝรั่ง กามร้อง นกกา <laughs> บ้านเรา บ้านเขาเอิ่นว่ากาเนาะ กากา มันร้องน่ากลัว นี่ตรงนี้ดอกใหญ่ค่ะ สวยงาม โอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้อีก นี่ค่ะ นี่ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะทุกคนดู นี่จ้ะ จ้า นี่จ้ะทุกคนเห็นไหมโอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่กับต้นบลูเบอรี่เนี่ยมัน ใหญ่ดอกใหญ่จ้ะสวยงามจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวโอ้ย เพียบ นี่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  เดี๋ยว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  นี่จ้าทุกคน ดูดอกเห็ด ทิพชอบเก็บเห็ดไอ้ที่ป่าบลูเบอร์รี่นะทุกคนเฮ้ยเนี่ยเขาดอกใหญ่สวย แล้วมันได้เร็วนะคะ ถ้าเราไปเก็บตรง ไม่มีหญ้ามอสเขาก็จะดอกเล็กค่ะทุกคนที่ทิพเก็บอ่ะนะ ป่าบลูเบอร์รี่ก็ดอกใหญ่สวยหน่อย เต็มเร็ว ดอกใหญ่สวยเต็มเต็มตะกร้าเร็ว โอเค อุ้ย นี่อีกจ้ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ผลงานที่ได้ หนึ่งวันครึ่งนะคะ ของการเก็บเห็ดนะคะ เนี่ยได้ทั้งหมดประมาณนี้ค่ะ เอ่อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เอซี่
Bye bye. ขอบคุณครับ Thank you. See you next time.
<laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย